สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ทีวีจอแบนสามสิบสองนิ้ว นี่นะครับ ยี่ห้อนี้ รุ่นนี้เลยครับ ลูกค้าแจ้งว่า มีแต่เสียงไม่มีภาพ ผมได้ทำการแกะน็อตออกมาแล้วนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ข้างในของมันนี่ครับ ลักษณะของมันก็คือ เอ่อ ไอ ซี คอนเดนเซอร์ตัวนี้บวมนะครับ บวม แล้วก็สองตัวนี้ด้วยครับ สามตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้บวม นะครับ บวม บวมนะครับ จอมืดนะครับ มีแต่เสียงไม่มีภาพ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้หมายถึงอาการของเครื่องของจีนพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ซี ระหว่างพวกนี้มันจะบวมนะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวเนี่ย กระแสไฟมันจะเอาจ่ายออกมาไปเลี้ยงหลอด backlight นะครับ ตัวนี้ เลี้ยงหลอด backlight คอนเดนเซอร์พวกนี้ก็จะบวม ขอโทษที รถวิ่งผ่าน นี่นะครับ บวม ผมก็จะทำการเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ทำการเปลี่ยนชุดนี้เดี๋ยวผมจะถอดปินออกมาก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนคอนเดนเซอร์พวกนี้ก่อน เดี๋ยวจะรายงานผลให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมพักคลิปแป๊บเดียวครับ กลับหน้ากล้องก่อน ตอนนี้ใช้กล้องหลัง เดี๋ยวผมจะเอากล้องหน้าถ่ายนะ แป๊บเดียวครับ